ผีสุดห่วยแพ้คาบ้านเทนฮากส่อแววโดนปลด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบน นะครับ สำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมล่าสุดนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็แพ้คาบ้านต่อกาลาตาซารายไป2-3นะครับซึ่งเกมนี้รันมุสฮอยลุนของยูไนเต็ดเองเนี่ยโอ้โหยิงเอายิงเอานะครับผลงานเนี่ยสุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระชากการใช้ speed การไล่บีบ pressing นี่คือศูนย์หน้าที่เทนฮากต้องการครับเกมนี้ทั้งโขกเข้าไปแล้วก็ยิงชิปเข้าไปอย่างสวยสดงดงามแต่ท้ายที่สุดนะครับแมนยูไนเต็ดก็แพ้คาโอแทรฟฟอร์ดไปอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะแพ้ไปวันนี้ก็แพ้อีกแล้วเรียกว่าแพ้จนชินเจ็บบ่อยๆไม่ชินสักทีสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดนั่นเองครับและคนที่ต้องรับผิดชอบนั่นคือเอริกเทนฮากครับก่อนเกมครับเทนฮากบอกว่าจะให้อัลทายบายินเดียครับนายด่านทีมชาติตุรกี ลงเฝ้าเสาในเกมนี้เนื่องจากว่ามีความคุ้นชินกับกาลาตาซารายทีมที่มาจากตุรกีเหมือนกันนะครับผมเพราะเขาคนนี้คือนายด่านทีมชาติตุรกีครับแต่ท้ายที่สุดครับก็เอาอันเดรโอนาน่านายด่านเบอร์ 24 ของทีมลงเฝ้าเสาและโอนาน่านั้นก็สร้างคอนเทนต์ก็คือวันนี้เนี่ยที่ลงแข่งกับกาลาตาซารายเนี่ยจู่ๆครับจ่ายบอลไปให้กับทางนักเตะของกาลาตาซารายหลุดเข้ามาจนคาเซมิโร่นั้นต้องเสียบล้มในกรอบเขตโทษและก็โดนเหลืองแดงไปนะครับเรียกว่าคาเซมิโร่นั้นต้องมาเสียสละโดนไล่ออกเพราะโอนาน่านั้นทำผิดพลาดครับแต่ก็ยังโชคดีครับที่มาโรอิคาดี้เนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้านะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็โดนอยู่ดีเลยครับทางด้านของยูไนเต็ดเนี่ยก็แพ้คาบ้านไป2-3ครับแนวรับยืนผิดพลาดกันเยอะแยะเต็มไปหมดครับ และสิ่งที่เทนฮากเนี่ยโหเรียกว่าอาการหนักคือการจับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับไปยืนทางฝั่งปีกขวานะซึ่งบรูโน่เนี่ยจริงๆควรต้องเล่นเป็นตัวกลางตัวสร้างสรรค์เกมตำแหน่งเบอร์ 10 playmaker นะครับแต่ถูกจับเล่นด้านข้างขณะที่เมสันเมาส์อยู่เมสันเมาส์เนี่ยเล่นตัวข้างได้แต่เทนฮากไม่จับเล่นแบบนั้นครับเทนฮากเนี่ยเลือกเอาเมสันเมาส์นั้นไปเล่นเป็นตัวกลางแล้วก็เป็นตัวแบบคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ตลอดจนท้ายที่สุดนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็แพ้คาบ้านไปครับโอกาสเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้เรียกว่าน้อยลงทุกทีทุกทีครับแม้ว่าจะเตะไป2นัดก็ตามนะครับยังเหลือการแข่งขันอีก4นัดแต่เกมแรกครับแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป 4-3 และก็เกมล่าสุดครับแพ้คาบ้านต่อกาลาตาซารายไป 2-3 ทำให้ตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ที่4ของตารางรั้งบ๊วยแล้วก็มี0แต้มนะครับตอนนี้เนี่ยเสียไปแล้วถึง7ประตูครับแล้วก็ยิงมาได้ในตอนนี้เพียงแค่4เท่านั้นเรียกว่าลูกได้เสียก็ย่ำแย่ครับในขณะที่ FC โคเปนเฮเกนครับทีมจากเดนมาร์กเนี่ยแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป แต่ว่าเกมแรกพวกเขาก็เสมอกับกาลาซารายมาได้ 2-2 นะครับ และส่วนกาลาซารายเนี่ยมีไปแล้ว 4 แต้มนะครับ ก็คือชนะแมนยูไนเต็ดและก็เสมอกับโคเปนเฮเกนครับเรียกได้ว่าโอกาสตอนนี้ของกาลาซารายนั้นโอกาสเข้ารอบต่อไปถือว่ามีอยู่พอสมควรครับ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยโอกาสตกรอบ และก็ไปเตะยูโรป้าหรืออาจจะไปเตะบอลอะไรเลยแล้วแต่มีโอกาสค่อนข้างสูงครับ ตอนนี้ครับเอริกเทนฮากกำลังกดดันเยอะมากๆครับในฤดูกาลนี้ แล้วก็สถิติเนี่ยยังคงเป็นคล้ายๆเดิมนะครับ คือหากแมนยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูครับพวกเขาจะแพ้กว่า 90% ครับ มีเกมเดียวครับที่ยูไนเต็ดเนี่ยถูกยิงประตูแล้วไม่แพ้คือเกมที่พลิกกลับมาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 3-2 แต่ว่านอกเหนือจากนั้นครับในฤดูกาลนี้เกมไหนที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยถูกยิงประตูเกมนั้นจะจบลงด้วยที่ว่าเขานั้นแพ้นั่นเองครับเกมนี้คือการแพ้คาบ้านและแน่นอนแหละครับว่าแฟนแมนยูไนเต็ดนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากครับแนวรับวันนี้ก็หละหลวมครับดิโอโกดาโลนั้นโอ้โหพลาดอย่างง่ายดายในประตูแรก วิกตอร์ ลินเดเลิฟครับยืนหลุดตำแหน่งผิดตำแหน่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เห็นเป็นประจำอยู่แล้วเรียกได้ว่าเทนฮากนั้นต้องรีบแก้จัดๆในปัญหาในตอนนี้เกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับสุดสัปดาห์นี้จะทำการแก้ไขอย่างไรประตูจะเปลี่ยนไหมเซนเตอร์จะเปลี่ยนหรือเปล่าคิดว่าเทนฮากจะรอดไหมในการคุมยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ